Are you hungry? Yum, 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 yum.
ตอนนี้ทีมบางวอ
Unbound from the shackles of
สับแม้ฉันเข้าสู่ด้านมืดแล้ว โอ้
The vastness of space leaves much room for reflection.
สับมากตึงมากพี่นัทหรือว่าฉันจะเข้าสู่ด้านมืด ฉันเล่นร่าง cosmic แล้วฉันแบบไม่ได้รับรู้ถึงพลังเนี้ยจ้า พอฉันเล่นร่าง dark ปุ๊บ เหมือนพลังมันแบบพรั่งพรูเข้ามา
Whispers of darkness, but now I can hear it clearly, and it heralds my
ก็คือไพ่มันไม่อยู่เลนเลย เพราะฉะนั้นฉันก็ ไม่ให้อีนี่ฟาร์มนะจ๊ะ ถ้าไม่อยู่เลน
My will.
ฉันก็ไม่ให้ AD หล่อนฟาร์มจ้า นี่แน่ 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 นี่แน่
Peel away the
นี่แน่ นี่แน่
and within the inky void
นี่แน่ นี่แน่ แรงนะ ถ้าอีเริ่มแรงละ นี่แน่ นี่แน่
Quiet the noise of creation. Unweave the fabric of being.
ฉันก็ไม่รู้นะว่าคาริสตามันเชื่อมเราแล้วมันจะโปะไหมอะ ฉันว่ามันน่าจะโดนอีกในตาย อ๋อไม่ตายว่ะ อันนี้ฉันต้องปล่อยเชียร์ มีใครรู้บ้างคะความรู้ เรื่องนี้มีใครรู้บ้างคะ เรื่องที่ว่าคาริสตาเชื่อมอยู่แล้วฉันแอบหนียา ฝั่งหนูจะเห็นไหม อันนี้มีความรู้มีใครรู้บ้าง เพราะว่าพิมพ์ก็ไม่รู้ก็ไม่รู้
An ally has been slain.
ก็เริ่มเลยสิคะ
I've been hiding my darkness long enough.
เออ ปังมากพี่นะ ตึงมากพี่นะ
In constant opposition.
แหวนมันล้อม โอ้ มาเอาอะไรอะเวโก้อะ เวโก้มาเอาอะไรอะ ก็งงไปเลยสิคะ
There is only the nothing.
ช่วยใส่โลจ้า มาแล้ว I'm here มาบูไฮ นี่นะคะ
Zeal, ambition, hunger.
เลิศนะ มาบูไฮ กูเกลียดตอนคาริสตาก่อนเดี๋ยวฉันโผล่มาคือเลิศอะ บึม เวโก้มันมาบูไฮยังฆ่าได้อยู่นะจ๊ะ อีเวโก้นี่คือเริ่มกันซีนละ เดี๋ยวก่อนนะมันไปกลางนะ คือไพ่ไปกลางอะ
The universe could use some more darkness.
อ๋อกลับมาละ come back แล้วเหรอ ไพ่ come back แล้วจ้า บึบ บึบ บึม อุ้ยแรงมากไอ้ดอกเกินเรื่องมาก ไอ้ดอก เป็นไงฉ่ำปะ
Emptiness brings clarity.
ฉ่ำเกิน นี่แน่ อ้าว ไปลาเฉย
Darkness binds the universe.
เดี๋ยวเวโก้ต้องมาอีกแน่เลยอ่ะคือฉันสัมผัสได้อ่ะ ฉันสัมผัสได้ เอ๊ะ
Small-minded mortals cannot comprehend
เอ๊ะ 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 มันแค้นฉันแหละ มาบูไฮ มันกอบฉันไปแล้ว ไม่เป็นไรคือฉันมีชีวิตอยู่เพื่อให้ carry ก็ได้ เลิศ เลิศจับนมแล้วสัมผัสได้ว่าจะโดนแก๊งเหมือนแคเรนมินเกิล
From the imperfection of creation, I must return the canvas to its pristine state.
อันนี้ไม่ได้จับนม นะเพราะว่าไม่มีแต่อันที่มีอ่ะก็น่าจะเป็นอันที่เป็นแท่งๆอ่ะจ้า ก็น่าจะเป็นสิ่งนั้นละจ้า มาบูไฮ มันไล่แต่กูอีดอกอะไรเนี่ย ฮัลโหล ฮัลโหลเวโก้ คือเลิกก่อน คือบางทีอ่ะคือพี่ก็นี่ไง คือพี่ก็ไม่อะไรไงเป็นผู้ใหญ่แต่น้องเขาไม่จบอ่ะ
The whispers never go away.
อ้าวไม่โดนเหรอ ฮ่าฮ่า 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 ดันกลางดีกว่า
Cosmos spins with
ก็สตันป้อมไปเลยเนาะ เออ
Your team has destroyed a turret.
อีไดอาน่ามันจะเอานะน่ะ วัด
I can hide in my darkness long enough.
อันนี้ฉันว่าน่าจะแค้นส่วนตัวละ อันนี้คือน่าจะหมั่นไส้ละ นะคะ ดูจากรูปการนะ คือพี่ก็ไม่อะไรนะคือพี่บอกแล้วว่าพี่ไม่อะไร แต่ถ้าน้องไม่จบอ่ะ คือจะจบไหม คือจะแล้วหรือยัง
One cannot destroy.
เพราะมันเริ่มแล้วไง คือน้องเมื่อไหร่จะเลิกค่ะ
Ally has been slain.
คือต้องตามหาตัวน้องละคือน้องอยู่ไหน คือตอนนี้น้องอยู่ไหน
Time of creation has waned.
Through destruction, I will truly shape the universe.
พี่จะตามล่าน้อง คือน้องหนีทำไมคะ น้องหนีปัญหาหรอ Watch out I'll be the face Thailand บทนี้ใครพูดวะ บทนี้ใครพูดวะใน The Face อะลืมละ
There is only the nothing. I am the nothing.
Watch out I'll be the face Thailand ติช่าหรอ <laughs> ไม่รู้อะ
The Celestial Court,
ฉันจำได้อะแต่ฉันไม่รู้ว่าบทใคร
you indeed have squatted in the tattered fabric of space-time, cowering from annihilation's embrace.
โอ้ยมันสับเลนอีกแล้วอะมันไปข้างล่างอะ
I have always feared the whispers of
Watch out I'll be the face Thailand เริ่มเลยการเล่น
Hidden by shadows.
Hidden by shadow
Gods fear thresh and kneel to ash. They will soon bow to me as their true
วิ่ง ไวมาก อะคือมันอะไรอย่างนั้นนะ คือเนี้ยคือสงสัย คาริซ่าผูกได้แค่คนเดียวแล้วก็ครั้งเดียวในตอนเริ่มเกมแล้วก็จบ แค่นั้น ถ้าไม่ผูกก็คือก็
Zeal,
ไม่ต้องผูกอะ
ambition, hunger.
แต่คือมันจะยังไงล่ะ มันก็ต้องผูกไง เล่นได้ค่ะ
Creation, destruction, in constant opposition.
ปึ๊บ เออ Watch out I'll be the face Thailand
Peel away the pretense of reality, and within the inky void, you will find.
โอ้ยอีพวกนี้คือแกล้งกูนะ แต่ที่ดูเนี่ยคือความหมั่นไส้แบบขั้นสุดนะ คือไม่หยุดนะ คาริสตาตบมันจ้า ตราบใดที่คาริสตายังอยู่ก็ สู้ๆนะคะฝั่งโน้น สู้ๆนะ เป็นกำลังใจให้จ้า
We coalesced.
สู้ๆนะ ช่วยตัวเองหน่อยนะคะ คือมันเล็งแต่รักไง คือก็รู้นะว่ารักมันป่วนอะแต่คือมันเล็งแต่รักไง แล้วแบบคาริสตามันก็ยังเกิดอยู่อะ เออ ก็แบบ ก็ยังไงล่ะ ก็เลิกไหมหรือยังไง ก็เลิกไหมแล้วก็ไปเล็งคาริสตาไหม เออ อันนี้คือแบบ ให้แนวทางแล้วไง ก็ไม่รู้ว่า จะยังไงอะนะ เออ บึม นี่ค่ะ เติม damage หวานๆ ไม่ถึงหรอ บึม ถ้าหลบเลเซอร์ก็ต้องพิจารณาไว้ด้วยว่าจะโดนในส่วนของคาซิกนะคะ
Space
อันนี้ก็ต้องเป็นทางเลือกนะ คือ มันจะเป็น Butterfly Effect อะ คือเคยดูหนังเกี่ยวกับ Butterfly Effect หรือเปล่า คือถ้าเลือกหลบเลเซอร์ของ Lux
Of weakness and uncertainty.
เหตุที่จะเกิดต่อมาก็คือก็จะโดนคาซิก นะ แต่ถ้าโดนเลเซอร์ลักก็คือตายเลยจบ
Silence and
มันเป็น Butterfly Effect อะค่ะ
populated by the winds of God.
The Set ฉันเคยบอกไปแล้วนะว่าฉันชอบ ทับทีมมารียา แล้วก็ตียา ใช่ปะชื่อมารีอะไรสักอย่าง แล้วก็ตียา นี่ค่ะ แบบใหม่ บึบ แรงนะ เอาดีๆ
The dark star grows. Strength is mine.
เออ จุกมาก ตอนนี้ฉันเติม damage จุกมาก เออ ใช่หงด้วย ใช่ ฉันชอบหง ฉันลืมได้ไงอ่ะ คือแบบเนี้ยคือฉันชอบมาก
Toward entropy.
อ๋อ มันไกลเกินไปอะเนาะ ได้ Dark Harvest ด้วยนะคะ ฉันไปซื้อ item ก่อนดีกว่าฉันอยากได้ item ฉันอยากได้ item อย่ามาไล่ทีมาโอ้ยอีไพ โอ้ยมันมาลุมฉันอีกแล้วอ่ะคือมันแค้นอะไรฉันอ่ะ แบบ why you so can me อ่ะ คือ why you so can me อ่ะ คือพี่งงนะ คือพี่งงมาก อ่ะ ก็คิดไปให้หมดเลยจบๆง่ายๆไม่มีอะไรมาก เหลือแดนาหนึ่งมันคงไม่ตีอยู่มั้ง
Whispers never go away.
อ๋อตีอยู่ อย่ามาตีนะไม่ให้ตีหรอก อย่ามาตีนะ ไม่ให้ยุ่งหรอกนะ อ๋อมีวอร์ดตรงนี้อ่ะ ไม่ให้ยุ่งหรอก เออ ทำไมเป็นรองเชิงมากเป็นไงล่ะ ตุบเลย บึบ ทำไมเป็นรองเชิงมาก จบ มาบูไฮ
There is only the
<laughs>
I am the
บึม จบ ดันล่างก่อนเถอะอยู่ข้างล่างอ่ะ ฉันชอบมากฉันชอบการมาบูไฮมาก ก็ยิงมันไปเลยสิคะ
The gods fear flesh and kneel to ash.
ก็ยิงมันไปเลยสิคะ อ้าวก็ขิดไปเลยสิคะไดอาน่า บึมฉันชอบความมาบูไฮ โอ้ยมันแฟร์ แป๊บนึงมะนาวหมดละ ออกเมใจก่อนละกันมันมาเซมาเซมาเซ
Creation. I must return the
นี่แน่
pristine state.
บึม มาบูไฮ เดี๋ยว มันมีคนไปสู้อะจ้า
The cosmos
มันแฟดเลยจ้า มาบูไฮ
มาปู
<laughs> อีดอก
Ah, the divinity of the making.
อีดอก ชอบมาก
Unbound from the shackles of star.
<laughs> โอ้ยฉันอยากให้กะเทยช่องฉันเล่นคาลิสตา <laughs> เพราะว่า แล้วก็แบบเชื่อมฉันอะแล้วฉันก็จะ <laughs> ฉันชอบอะฉันอยากให้กะเทยช่องฉันเล่นคาลิสตาตอนเล่นกับฉันอะ
Populated by the winds of God.
ก็20 stack ไปเลยเมจใจอะ โดนนะน่ะเจ็บนะน่ะ มาบูไฮชายแท้ก็เซอร์ไพรส์มาเตอร์ฟักกามาบูไฮ
I've been hiding my darkness long enough.
นี่ค่ะจบจบ
Hollowed is my vessel, empty of weakness and uncertainty.
ไม่เอาจะกลับ
Peel away the pretense of reality, and within the inky void you will find
จะกลับ นี่นะคะ อยากได้มังกรอีกสักตัวหนึ่งจัง
Celestial
แบบว่า
deities swaddled in the tattered fabric of space-time, cowering from annihilation's embrace.
เดี๋ยวไปกลางก่อนกันได้ เอาละ เตรียมคิดนะ มาบูไฮเอา โอ้โห
Toward emptiness.
โอ้โห ไปตายให้มันสิงล่างอ่ะ โอ้โห กูอดเลย เสียดายสแต็กอ่ะ คือตอนนี้เครียดละ คือตอนนี้เครียดละเพราะว่าเสร็จแล้ว stack มาจะไปอยู่ใกล้ๆคาริตาดีกว่าฉันอยากมาบูไฮ อยู่ใกล้ๆคาริตาเอาไว้ บุบ
Emptiness brings clarity.
มันมีวอร์ดอยู่อะ แก้ก่อน
Chaos is the only order.
อ่ะดันกลางจบจบ
The darkness will bend to my will.
เวโก้ แอปก่อน
Erase the hubris of creation.
บึม ไม่โดน โอ้ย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  หนีนะหนีนะไม่อยู่ละไม่อยู่ละไม่อยู่ละเดี๋ยวตายเดี๋ยวตายไม่อยู่ละไม่อยู่ละไม่อยู่ละ มันหลบฉันตลอดเลยอ่ะอีดอก คือแบบเดี๋ยวนะคือการกระโดดคือการขึ้นบาโทนมันก็ต้องโดน skill อยู่ดีสิ มันโดดแล้วมันแบบไม่โดน skill กูนี่คืออะไรวะ
Vastness of space leaves much room for reflection.
บึม กันซีนเวโก้เลิศ
Creation, destruction.
จบแล้วค่ะดันค่ะ ดันค่ะ ดันค่ะกระเทยดัน ดันค่ะดันค่ะดันค่ะ ดันค่ะดันค่ะดันสู้กับนาซัตค่ะ ดันสู้กับนาซัตค่ะ มาบูไฮ เออกูชอบความที่คาริสตากด ulti ก่อนจบ กูชอบมาก <laughs> เลิศเลิศ ต้องให้นะ ไหนขอดู damage สิ Oh my god S Lux Oh my god ฉ่ำมาก โห damage อันดับ 2 เลยไอดี
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสะบัดควย
โห
เมื่อคืนเราสะบัดควยกันสนุกมากเลยนะคะ
damage อันดับ 2ของทีมเลย ตึงมากพี่นัท